ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับวันนี้นะผมมีรถบ้านสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี นะครับรถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สเดี๋ยวยังไงไปลองชมรอบคันก่อนมาสรุปอีกท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ รถบ้านๆสวยๆหนึ่งคันนะครับเป็น Altis หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด อี สภาพสวยกริบเลยนะครับ วันนี้นะครับรถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับเอกสารชุดโอนบุคคลนะครับผมตัวนี้นะสภาพสวยมากๆไฟหน้าใสแจ๋วนะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ ไม่เคยแก๊สวิ่งอยู่ สองแสน กว่าโลนะครับสภาพสวยเลยนะครับชุดแต่งครบๆเลยนะครับด้านข้างซ้ายขวารอบคันนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับสวยจริงๆครับคันนี้ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับตัวนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อใหม่มากๆนะครับ การันตีเลยว่ารถสวยไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับคันนี้วิ่งอยู่ สองแสน กว่าโลค่อนข้างจะใหม่เลยคันนี้วิ่งกันเป็นล้านโลนะครับผม แต่คันนี้นะครับรถบ้านแท้ต้องบอกก่อนนะครับไม่เคยรับใช้ประชาชนนะครับเอกสารบุคคลพร้อมโอนนะครับ ใครที่หาอยู่นะผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับนี่นะครับภายในค่อนข้างจะสวยเลยนะครับภายในเป็น ลายไม้เดิมๆจากโรงงานนะครับเบาะนะครับสวยเลยนะครับเบาะเดิมๆนะครับไม่มีขาดไม่มีล้มนะพวงมาลัยสวยนะครับตัวนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับเนี่ยครับให้ชมเลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดแอร์ออโต้นะครับทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะคอนโซลสวยกริบเลยนะครับ พวงมาลัยก็สวยนะครับเบาะหน้าสวยกริบ นะครับนี่ครับใหม่มากๆนะตัวนี้ครับ เดิมๆเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็สวยเลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับเบาะ นี่ครับด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับมีม่านหลังนะครับม่านหลังบังแดดนะเฉพาะ หนึ่งจุดแปด นะครับมีที่ เท้าแขนวางแก้วน้ำได้นะครับทุกอย่าง สมบูรณ์ครบหมดนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับคันนี้นะครับ นี่นะครับด้านหน้าเครื่องนะครับสวยใสเลยนะครับผม ใหม่นะครับบอกเลยว่าเครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับคานเดิมๆนะครับทุกอย่างสวยมากสติกเกอร์แผ่นเพจอยู่ครบนะเครื่องนะครับไม่มีเยิ้มนะครับสภาพสวยเลยนะครับซ้ายขวาสวยฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ใหม่มากๆนะตัวนี้ครับ เอ บี เอส ทุกอย่างครบนะครับตัวนี้ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด นะครับจะได้ของมาค่อนข้างจะสมบูรณ์มากไฟหน้านะครับเจ้าของเดิมทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับใสแจ๋วใหม่เลยนะครับไฟหน้า นะครับเนื่องจากของเดิมมีซีดมีเหลืองนะลูกค้าเจ้าของเดิมนะครับจากการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับค่อนข้างจะใหม่เลยนะครับ ย้ำนะว่าดูนะครับคานเดิมๆจากป้ายแดงยังอยู่ครบนะครับ เครื่องใสๆเลยบล็อกเดิมนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นแผ่นเพจอยู่ครบมอกอยู่ครบนะ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้ดีมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ชมด้านท้ายนะครับ ท้ายก็สวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาก็สวยนะครับ ตัวนี้นะ ภายในกว้างขวางแน่นอนนะครับ ต้องให้ดูนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ต้องบอกว่าไม่เคยติดแก๊สนะทุกอย่างสวยมากๆนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบ ไม่เคยแก๊สเลยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ ภายในเลยนะครับ สภาพค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับ ระบบเกียร์นะครับ เนี่ยครับ ถอยหลังถอยได้เลยนะครับ เคลื่อนตัวได้เลยนะครับ ผม นี่ครับ เดินหน้าเดินได้เลยนะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ครบนะ นี่ครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ นี่ครับ นุ่มๆเลยนะครับ กดออกนะครับ นี่ครับ กระจกกระจกทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับ ขึ้นลงครบนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลย นะครับ กระจงกระจก วิทยุใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายคอนโซลนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับหนึ่งลูก แอร์แบ็กสองลูกนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เกียร์ขั้นบันได เบาะภายในสวยกริบ ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบนะ ตัวนี้ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปลองขับดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็เนี่ยนะครับ ผมมามาลองขับนะครับ ว่ารถนะครับขับดีนะ อัตราเร่งดีนะครับ เครื่องเกียร์ตอบสนองดีนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ขับขี่นุ่มนวลมากนะคันนี้นะ แต่นิดเดียวนะครับ รถเคลื่อนตัวได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลยขับดีมากๆนะครับ ตัวนี้ลองรถให้ลูกค้า โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมสรุปอีกทีทางคลิปให้ฟังนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Corolla Altis นะครับ ปี สองพันสาม สภาพสวยกริบ รถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊ส เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีดำเงาเดิมจากโรงงานป้ายแดงเลยครับ ล้อแม็กสวยนะครับ ยางสวยนะครับ ตัวนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แอร์ออโต้ข้างหลังมีม่านให้นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลย เกียร์ขั้นบันได ภายในเป็นลายไม้สวยๆเลยเบาะหนังนะครับ คันนี้นะผมบอกเลยว่าไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีสันตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนนะครับ ทุกอย่างสวยสมบูรณ์มากๆ พร้อมใช้เลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้นะครับ คันนี้นะผมมาเปิดราคารอบนี้นะ ผมจัดโปรโมชั่นก่อนปีใหม่นะครับ ลดไปเลยครับ เหลือแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้สภาพสวยกริบเลยหนึ่ง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นะลูกค้าบอกเลยไม่ต้องทำอะไรเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับ สบายมากๆ คันนี้ดูแลง่ายนะครับ ไม่จุกจิก ทรงสวย รถใหญ่ไซส์ขับขี่นุ่มนวลนะ ยังไงผมฝากคันนี้ด้วยนะครับ เป็นเจ้า Corolla Altis หนึ่งจุดแปด นะ ตัวนี้ผมลดราคาเหลือแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูรถได้ที่สมุทรปราการเทพรักษ์หรือจะให้บริการจัดส่งทั่วประเทศก็ได้ครับ ยังไงฝากคันนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ ยังไงผมนะครับ อยากให้ลูกค้าที่หารถใช้งานลองดูคันนี้เป็นตัวเลือกนะ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ราคาหลักหมื่น สภาพหลักแสนแน่นอนครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ